สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรษา เบกากู่ รหัสนักศึกษา 541128050 วิชาเอกชีววิทยานะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูการหาประสิทธิภาพค่า e 1และ e 2นะคะ โดยเราจะกำหนดให้ e 1คือค่า process นะคะ หรือคะแนนระหว่างเรียน และ e 2ก็คือ product คือคะแนนหลังเรียนนะคะ โดยเราจะกำหนดตารางตัวอย่างไว้ดังนี้ค่ะ โดยเราจะมีคะแนนเต็มของจำนวน 5 บทนะคะ และหลังเรียนคือคะแนนเต็มบทที่ 1 ได้คือ 5 คะแนนบทที่ 2 คือ 10 คะแนนบทที่ 3 10 คะแนนบทที่ 4 15 คะแนนบทที่ 50 และคะแนนหลังเรียน 10 นะคะ โดยคะแนนที่ได้คือ บทที่ 1 3 บทที่ 2 8 บทที่ 3 7 บทที่ 4 11 บทที่ 5 7 และคะแนนหลังเรียน 8 ค่ะ โดยรวมคะแนนที่ได้นะคะคือ 36 และรวมคะแนนเต็มก็คือ 50 นะคะ โดยเราจะเห็นได้ว่าค่า e 1คือ หาได้จากเอาคะแนนรวมที่ได้ 36 นี่นะคะ ไปหารกับคะแนนเต็มแล้วก็คูณ 100 ก็จะได้เท่ากับ 72%ค่ะ และค่า e 2คะแนนหลังเรียนก็คือ เอาคะแนนหลังเรียนมาหารกับจำนวนเต็มของคะแนนหลังเรียนคูณ 100 นะคะ ก็จะได้เท่ากับผลลัพธ์คือ 80%ค่ะ โดยจะเห็นได้ว่า e 1ต่อ e 2นะคะ คือ 72 ต่อ 80 e 1ต่อ e 2เท่ากับ 72 ต่อ 80 นะคะ แสดงว่านวัตกรรมนี้ยังใช้ไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็มาดูในกรณีที่นักเรียนมีมากกว่า 2 คนนะคะ กรณีที่นักเรียนมีมากกว่า 2 คน คนที่ 2 คะแนนที่ได้คือ 45 ค่า e 1คือเอาคะแนนที่ได้ไปหารกับคะแนนเต็มนะคะ คูณ 100 ได้ผลลัพธ์คือ 90%ค่า e 1รวมเท่ากับ 72 บวก 90 หารกับจำนวนคนคือ 2 คนนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 81%ค่ะ ดังนั้นคะแนนหลังเรียนค่า e 2ก็จะได้เท่ากับ 8 หาร 10 คูณ 100 เท่ากับ 80%นะคะ e 2รวม เท่ากับ 80 บวก 80 หาร 2 เท่ากับ 80%ดังนั้น e 1ต่อ e 2นะคะ เท่ากับ 81 ต่อ 80 นะคะ แสดงว่านวัตกรรมนี้ใช้งานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการหาค่า t-pair เปรียบเทียบผลการเรียนรู้ก่อนและหลังเรียนนะคะ จากสูตรดังนี้ค่ะ โดยเราจะกำหนดให้ค่า d นะคะ คือผลต่างของคะแนนหลังเรียนและก่อนเรียน และค่า n ก็คือจำนวนคนนะคะ แล้วเราก็จะกำหนดให้เป็นดังตารางนี้ค่ะ คือคนที่ 1 ก่อนเรียนได้ 2 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 คนที่ 2 ได้ 3 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 หลังเรียนคะแนนเต็ม 10 คนที่ 1 ก็ได้ 10 แล้วก็คนที่ 2 ก็ได้ 9 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือคะแนนหลังและก่อน เป็นค่าเฉลี่ยออกมาเป็นคนที่ 1 ก็คือ 8 คนที่ 2 คือ 6 แล้วก็ค่า d กำลัง2ก็คือคนที่ 1 64 และคนที่ 2 36 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูค่าคำนวณที่ได้จากตารางนะคะ โดยซิกมา d นะคะ คือเอาคะแนนหลังเรียนและก่อนเรียนของคนที่ 1 และคนที่ 2 นะคะ มาบวกกันค่ะ แล้วได้ผลลัพธ์คือ 14 นะคะ ส่วนค่าซิกมา d กำลังสองก็คือเอาค่า d กำลังสองของคนที่ 1 กับคนที่ 2 มาบวกกันได้ผลลัพธ์เท่ากับ 100 แล้วก็ต่อไปก็คือ n ซิกมา d กำลังสองนะคะ ก็คือเอาจำนวนคนและคะแนน d กำลังสองของทั้งสองคนนะคะ มาบวกกันคูณ 2 แล้วจะได้ผลลัพธ์ก็คือ 200 ค่ะ และต่อไปนะคะคือค่าซิกมา d กำลังสองก็คือเอาค่าซิกมาของคะแนนหลังเรียนและก่อนเรียนของทั้งสองคนนะคะ มายกกำลังสองก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 196 ค่ะ และต่อไปนะคะค่า n ซิกมา d กำลังสองลบกับซิกมา d กำลังสองนะคะ ก็คือเอาค่า n ซิกมา d กำลังสอง 200 กับค่าซิกมา d กำลังสอง 196 มาลบกันนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 4 ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเรามาดูค่า n ซิกมา d กำลังสองลบกับซิกมา d กำลังสองหารกับ n ลบ1นะคะ ก็จะได้ตามผลลัพธ์ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูค่า square root ของค่า n ซิกมา d กำลังสองที่เราหาไปตะกี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 ค่ะ เพราะว่า square root ของ 4 ก็คือ 2 จากสูตรนะคะ t เท่ากับ 14 ส่วน 2 เท่ากับ 7 นะคะ t คำนวณก็จะได้เท่ากับ 7 t ตารางจุด05 หรือ difference เท่ากับ 1 นะคะ คือผลลัพธ์ทั้งหมดคือ 6.314 ค่ะ สรุปผลก็คือ t คำนวณนะคะ มีค่าสูงกว่า t ตารางค่ะ แสดงว่านวัตกรรมชุดการสอนนะคะทำให้คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าคะแนนก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุด05 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาหาค่า one sample นะคะ การตรวจสอบหาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้โดยเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 นะคะ จากสูตรดังนี้ค่ะ โดยเราจะอ้างอิงคะแนนจากตารางที่แล้วนะคะ โดย x bar เนี่ยคือค่าเฉลี่ยของคะแนนทั้งหมด คือ 10 บวก 9 นะคะ โดยเอาค่าคะแนนที่บวกได้ไปหารกับ2นะคือ 19 หาร 2 ได้เท่ากับ 9.5 นะคะ มิวก็คือคะแนนเต็มคูณ 80 ส่วนด้วย 100 นะคะ ดังนี้ค่ะ และค่า s กำลังสองนะคะ หาได้จากสูตร SD เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar กำลังสองนะคะ เท่ากับ 0.5 n ก็คือจำนวนของนักเรียน สรุปก็คือ t นะคะ เท่ากับ 9.5 ลบ 8 หารด้วย square root 0.75 กำลังสองหาร 2 เท่ากับ 3 ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการหาค่าประสิทธิภาพของนวัตกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ